ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการรีวิว Veranda นะครับ เจ เค เจ เค ที สี่แปด นะครับ ก็ไหนๆก็ได้มาแล้วก็ พารีวิวสักหน่อยก็ได้นะครับ ลองดูมั่งครับ ก็ไม่เคยได้รีวิวตัวละครต่างๆเลย มา ผมจะรีวิวในด่าน แผนที่สมรภูมินะครับ จะรีวิวว่า คือความสามารถของเธอนะครับ เมื่อผ่านไปประมาณหกรอบ แล้ว ค่าผ่านทางเพิ่มมา สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จะมากแค่ไหนนะครับ มาเริ่ม กดสิ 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 อย่าทำให้คลิปยาวไปเลยเนาะ เอาออกเฉย ชื่อน่ารักที่ผมจะใส่นะครับ คือหมวกกันน็อก แค่นักหมวกกันน็อกนักแข่งแถวหน้า แล้วก็ ตราเจ้าสุดตราเทพเจ้าสุด ส่วนซองเบนซีโอ แล้วก็น้ำหอมหลากสีนะครับ มา เจอกับอลิสไวอลิสสีขาวครับ อลิสในชุดเดรสสีขาว อ๋อ สงสัยอีกอีกฝ่ายก็น่าก็น่าจะลืม เอ่อ การ์ดดวงครับ การ์ดนางฟ้านะ อือหือ โอ้ โอ้โห ก็แน่อันดับนะครับ สี่ล้านกว่า สุดยอด ครับ มาถึงเขาก็จะโชว์สเต็ปเทพนะครับ สเต็ปเทพ สเต็ปเทพในการลง หรือว่า double แปด ในการ ลงค่ายกักขังนะครับ กักกัน เออ เฮ้ย ทำไมมันต่อยอย่างนี้ ผมจะทอยสิบแต่มันออกสาม รู้สึกว่า skill นางจะออกตอนเมื่อ รอบที่ยี่สิบสี่นะครับ เมื่อรอบถึงรอบยี่สิบสี่แล้วก็ skill นางจะออกนะครับ ไม่ผมไม่เน้นเกาะนะครับ ผมจะเน้นสร้างเมืองไว้นะ อ้าว ทำไมทอยแบบนี้ จะ จะส่งจะจะ จะส่งนิ้วโป้งทำไมนักหนา โหได้บิน โหได้สร้างเมื่อไหร่แล้ว ผมเพิ่งเห็นนะเนี่ย ต้องเอาระเบิดออกก่อนนะครับนะ ซ่อมไปก่อน เอ่อ ดับเบิลสอง ไม่เบิ้ล ไม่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 ตั้งสามเดี๋ยวเขาลง อ๋อยิงเหรอ โอ้ทั้งห้า โอ้มาถึงก็เกือบมันถึงก็เหลือแค่นี้แล้วเหรอ สงสัยก็รอบหน้าถ้าไม่ได้โชว์ skill ของ นางแล้วก็ไปเล่นด่านอื่นแล้วกันนะ ทำไมทอยทอยไม่ค่อยดีเลยล่ะเนี่ย งงงง โอ้สุดยอด รู้สึกว่ารอบนี้คงจะไม่ไหวแล้วครับแพ้จริงๆนะรอบเนี้ย ก็ไม่แน่นะครับอืมไม่ได้ซื้อเลย โดนเขาสร้างไปเรียบร้อย ผมก็ยังยังใช้ลูกเต๋าคิตตี้เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าลูกเต๋าคิตตี้คิตตี้นะครับ เพราะว่าลูกเต๋าคิตตี้เนี่ยมีควบคุมเต่าประมาณสี่สิบนะครับ ก็เลยยังดีครับก็เลยใช้ลูกเต๋าคิตตี้ไปครับ ผมคิดว่าเมื่อเมื่อไหร่ที่เวลผมถึงเจ็ดสิบห้าเมื่อไหร่ก็ค่อยซื้อลูกเต๋า เออว่าใหม่นะครับลูกเต๋าอะไรอ่ะจำได้แล้ว นี่ครับเดี๋ยวดูกัน รู้สึกว่า นั่นแหละครับออกแล้ว ในเวลาออกของ skill นี้นะครับ เดี๋ยวลองสร้างเราลองสร้างด้วยครับพอมาการนะ ลงมาสิ ลงมาสิ แจมเลยครับ ได้สอง เอ็ม นี่ครับเริ่มเสียเยอะแล้วครับ นะครับอีกฝ่ายเขาก็เริ่มหมดตังค์แล้ว ผมก็เริ่มรวยขึ้นครับ ที่ไม่แค่รีวิวนะครับไม่ได้มาเอาชนะอย่างไม่ได้เอามาไม่ได้มาเอาชนะอย่างเดียวนะครับ จะส่งนิ้วให้ทำไมนักหนา เดินสิครับเน็ตเป็นไรเหรอ เน็ตไม่ดีเหรอ โอ้โห ทางโจมตีสามพันกว่าโอ้ my god โอ้ my god โดนดึง เออเจอพวกเกลียนล่อลิ้นอีกแล้ว เจอพวกเกลียนแลบลิ้นอีกแล้วเราไม่ต้องสนใจนะครับพวกแบบนี้นะก็มีอยู่เยอะทั่วไปนะครับ พวกแบบนี้ก็มีอยู่เยอะทั่วไปนะครับ นั่นไงครับเสียหมดตัวเลยนะครับแม่ ส่วนหน้าครับ เอาเบิ้ลสิบเฉย อุ้ย ไม่ไม่ต้องตานครับ เราจะเน้น เน้นสร้างเมืองครับ แพ้ชนะก็ไม่สนนะครับ อ้าวสิบเอ็ดเฉย ตัวบิน ซี อี โอ หน่อย ตัวบิน ซี อี โอ โอ้ยไม่ออก เขาก็ดีใจนะครับ ก็ได้เงินตังกลับแล้ว สิบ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 เยี่ยม ต่อไปก็ได้เวลาซ่อมฐานนะครับ ซ่อมซ่อมซ่อม อ๋อมันไม่ห้าหรอครับ อย่าบินนะ อ๋อว่าแล้ว ไม่เจ็ดนี่เผื่อผมแพ้นะครับ โอเคเจ็ดนะครับ ยิงเลยครับ เออสิบเอ็ดสิบสองสิบเอ็ดดีกว่าผมถนัดสิบเอ็ด โอเคครับแพ้แล้ว ครับ เดี๋ยวไปรีวิวอีกด่านนะครับ รู้สึกรู้สึกว่าด่านนี้มันอ๋อด่านนี้อย่างเดียวพอแล้วกันนะครับ ก็ได้เห็นไปแล้วนะครับ ว่า เมื่อผ่านไปหกรอบก็ skill ของ Veranda ก็ เพิ่มไปในหน้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็เหมือนกับจ่ายเต็มนะครับ จ่ายจ่ายเหลือไปเลยครับ ก็อย่างเช่นแบบว่า ห้า เอ็ม นี่ก็เพิ่มไปประมาณ หก เจ็ด เอ็ม แล้วมั้ง ตัวนี้ก็ถือโอเคนะครับ ถึงแม้จะ skill ไม่เหมือนกับอลิส ไม่เก่งกว่าอลิส เอ้ยไม่เท่าเก่งไม่เท่ากับอลิสก็ไม่เป็นไรนะครับ ตัวนี้เหมาะสำหรับ เหมาะสำหรับให้ฝ่ายล้มละลายมากกว่านะครับ เหมาะสำหรับให้อีกฝ่ายล้มละลายครับ แทนที่ชนะแบบว่าคูณสองคูณสามคูณห้าแบบนั้นนะครับ งั้นก็คลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวแค่นี้นะครับ บ๊ายบายครับ สำหรับใครที่ว่าจะเล่นตัวนี้ก็แล้วแต่นะครับ ตัวนี้ก็เหมาะหลายๆด้านนะครับ ก็บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย